เมนูแรกหมูทอดราดพริกกระเทียมเจียวจ้า มาดูกันเลย อันดับแรกตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน แล้วก็ผัดผัดผัดหมู ผัดผัดหมูให้ หอม แต่จากซี่แค่ได้แหละ แค่เยี่ยมเลย พอได้หมูแล้วก็เจียวกระเทียม กับพริก ให้หอมแล้วเดี๋ยวเอามาราดหมูที่ว่าเราทอดไว้นะคะ อ่ะได้เลย กระเทียมกับพริก ทีนี้เอามาราดหมูเลย เมนูนี้อร่อยมากนะคะ เมนูต่อไปผัดผักบุ้งไฟแดง ไฟไม่แดงนะคะแต่ว่าผัดผักบุ้งนี่แหละ กระเจียวเจียวเจียวหัวเทียมเอาทาที่โรยผัดหมูเล็กเดียวนะคะ มันจะหอม แล้วก็ผัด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  พอผัดหัวเทียมหอมแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไป แล้วก็ผัดผัดผัด ใส่เครื่องปรุง ผัดให้หอมผัดให้เยี่ยว ตายแล้วนะคะวันนี้สองเมนู หมูทอดราดกระเทียม แล้วก็ผัดผักบุ้ง ฝนตกตกอืมโรย ได้ทีแล้วก็ตักใส่ถ้วยไปกินข้าวกันเลยค่ะ